ไปใส่ยาย
โอ้ย มายางหาง
ปาดลูกหลานไปใส่เหมิด
ฮะ
ลูกหลานไปใส่เหมิด
เทพ
ฮะ
เทพ
คือได้มาผู้เดียว
มา มานี่นี่
โอ้ทั้งพี่ยายทั้งพี่
ทั้งคุณ
เออทั้งพี่ยายเอาวัดวัด
ตาเนี่ย
สามหกสี่แน่นอนเลยงวดนี่
เออ โอ้ซ้ำกันหมดอาสิเฮ็ดหยังยาย
ได้ติดฟิล์ม
โอ้ย
กันขาแตก
ไปไปไป
ที่แม่เขาอยากใส่สิงกระโปรง
โอ้ยเนาะแต่ผู้ใหญ่ผู้เอาคืออยาก
คุณยายจะกินอะไร
ฮะ
คุณยายจะกินอะไร
อยากกินนั่นน้ำเป๊ปซี่
แล้วคุณยายจะทำยังไง ดูก่อนดูก่อนคุณยาย
ซื้อเป๊ปซี่นะจ้
โอ
เอา
า
้ย
เอา
ซื้อเป๊ปซี่เนี่ย
มันบ่แม่นแนวนั้น
มันบ่แม่นอันนั้น
เขาให้หยอดเอา
หยอดไซบันนี้
เขาให้หยอดเอา
หยอดไซอ่ะ
เอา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 
หาหู้ดู
ยายหนุ่ยบอกแล้วแม่
ไซ
โอ้ยายหนุ่ยบอกบ่แม่นแนวนั้น
บ่แม่น
อันนั้นมองเหรียญ
อันนี้อีหยังนี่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 คือเงินนี่เขาเฮ็ดคือเงินนี่นี่นี่เออ
เออเออเออนั่นดิ โอ้ยเนาะ
เอาคือไปสวัสดีข่อยดิ
อ้าววายแล้วบัดนี้
อวยพรกตนหยอดตู้บริจาค
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 เอา
เอาไปแล้วบ่ได้กินซ้ำบัดนี้เฮ็ดจังได
เอาบัดนี้
เอาเสียง
บัดนี้
เฮ็ดหยังบัดนี้
ใดบัดนี้ จังสิได้แป๊บซี่
จ่ายเงินแล้ว
เอาบ่แม่นเพิ่นให้เลือกสินค้าพี่
จะ
ยายหนุ่ยบอกแล้วนะ
พี่พี่
เลือกสิค่ะ
นี่นี่เลือกเอาสินค้าเพิ่นเรียนหลายๆอยู่เนี่ย
เออ เลือกเอา
โอ้ยบ้านนอกเลยโถสัว
โอ้ยเมื่อยเด้ข่อย
เอาหยังบัดนี้
เอ้า
เอ้าเจ้า
กินหยังสั่น
เจ้าสิกินหยัง
อยากหยังซั่น
คือมันไม่เป๊ปซี่
เดี๋ยวมันแลนบ่ทันฮอด
เอานั่นเดเลื่อนมาอยู่นี่
เงินบ่ทันฮอดมัน เอาเอารุ่น
ต้องกดอันนี้
เออ
เออ กดน้ำลูกนะ
ได้กินบ่เนาะมื้อนี้
เป๊ปซี่กระป๋อง
ต่อไป
โอ้สไปซ์อันน่ะ
เออเนี่ย
อันนี้โค้ก
โค้ก
โอ้โห
ไหนไปหยุดทำไม
กินโคกสิ
โอ้ยเนาะเฮ้ยเอ้ายังล่ะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปไหม
ได้กินบ่เนาะแม่ใหญ่
เออ
บุ้ยเพจเป็นเนาะ
เออนั่นนั่นเป๊ปซี่
มามามา
เฮ้ยได้เป๊ป
มาแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ซี่มาแล้ว
นั่นกดที่ล่ะ
กดแม่ กดแม่
เนาะ
เออ
เออเฮ็ดจั่งไดบาดนี้
เออ
เงินสด
ยอมรับนี่เด้อ
ยอมแล้วย้อนกลับผุน
บอยย้อนกลับ
โอ้
เออ
เงินสด
เมื่อกี้
เออ
เออ
อืม
ทาบันนี้เจ้าว่าทา
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
ทาทา
บ่แม่น
ฮะ
ทา
เออ
พี่พี่มาเอาทางหลังพี่มันออกทางหลังแล้ว
ตาไป
นั่นพี่เขาเปิดประตูให้พี่แล้ว
มันสี่ไปฮะ
สี่สี่
เฮ็ดจังไดเปิดเอาจังไดบัดนี้นั่น
อุ้ย
เฮ้ย
เปิดเอาจังไดบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
เฮ็ดได เป็นไดสิได้กิน
เอาเปิดประตูแม่ งัดคืน
เอ้า
ปุ่นหยุดปุ่น
จกดิล่ะ
เอามันคือตกทางหลังเอ้า
มันอยู่ปุ่นเห็นยังไง
จกจก
มันเอาอะไรมัน
จก
ตก
จกเอาบ่แม่นจกสิ
ตกเลยมันลอยลงปุ่นไหมแม่ปุ่นมันลอยอยู่ปุ่น
จกจกทีเดียวเขาว่า
จกเอา
ดึงขึ้น ดึงลงได้ขึ้น
ดึงอันใดขึ้นบ่แม่น
เอาเอามี
อันเหลืองๆนั่นยกอันเหลืองๆมัน
บ่แม่นแนวนั้น ยกอันเหลืองๆดู
มา
ยกเบิ้ง
จกเข้าไปจกเข้าไป
จกมันมีหูอยู่จก
โอ้เด้เด้งัดขึ้นงัดขึ้น
งัดขึ้น
จบฮะ
งัดโอ้ยฮะเด้
โอ้ย หามึงเอ้ย
เอาเงินซ่อน
เอา
เอาเงินซ่อน
ได้กินแล้วพี่น้อง โอ้ย
เอามาทำไมหลาย
เงินทอนเด้
ไปเมื่อยจะเป็นมากผู้เดียวไม่ได้กินดอก
จะไปหาเฮ็ดได้อยากอายคน
จะ
เออ
ไปไปนี่นี่
เงินทอน เงินทอน
นี่ฮะ
นี่นี่นี่เงินทอดเอา
เอาเงินทอนได้เหรอติ
เอาทอดแม่ทอดแม่
เอาเอาไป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 พาไป
ทอดไป
พาออกไปอายคนพาแดกดากเอ้ย
ไปเมื่อย ไปเย้อย่าไปคอยเย้คอยมาผู้เดียวนะ
ตายตายตาย
จะขายคน
จะเบิ่งหุ่นโลดเจ้าลิตัวนี้เขียวเจ้าวะ
ยืนขายยังนอกบัดนี้
เอา
ยืนขายยังค่ะ
เพิ่นกระทาซื้อของซะเนาะ
นี่ผู้ขายป่ะล่ะ
เออนั่นเลย
โอ้บ้าดมาหลายแขกขนมเนี่ย
ซื้อไปให้ร้านแน่ยาย
นะ
ซื้อไปให้ร้านแน่
กินว่าเป็น
เอาเออ
โอ้
เออ
ย ลูกหลานกินว่าเป็น มันกินเป็นตะโกแก่ครับอันโกเด้ง
เออร้านลูกร้านกินว่าเป็นซื้อไปให้ผัวกินแน่
ใครล่ะผัว
แม็กกี้เลย
เอา แม็กกี้อันเด
อันอันนั้นเมียที่มันเป็นกลมๆแล้วมันดึงนี่นี่มันสิดึงจับโหลดงั้นกิน
อืม อ้าว
ก็หูจัก
โหดโทษคือหูจัก
อันไม่ไงเคยกินตัว
เออ
อันเอานี่แน่อันใหญ่แต่ละคน
โอ้
นี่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 ฮะ
ตาหน่ายเด้
อันนี้ชิ้นหนึ่ง
จ้า
เก้าสิบสองบาทได้สินหนึ่งน่ะ
นี่ใส่บอกมีบ่
โอ
โอ้้ยกินใส่ของหมี่คือแรงมันตายยังไก่แท้
ย อืม
เอาอันนี้อันหนึ่งโอ้ใส่บอกทุเรียน
นักรถนักเรียเพิ่น
สี่คนเด้ออย่าเอาสองอันเด้อ
พี่ร้อยหนึ่งในจักบาท โอ้ยนึงในจัก
โอ้
อัน
สี่คนเด้อเสือให้มันครบ
สี่คนเตี๋ย
เออ เสือให้มันครบเด้อ
มุกเจ้าอยากหยังเอาเรียกคนละอัน
สี่ชิ้นร้อย
คอยเอานี่
สี่สี่ชิ้นเลย
ช็อกช็อกพีนัทนี่
ช็อกพีนัทหนึ่ง
เออยายดูกเด้
ขอคอยคอยเอานี่ดอกนี่นี่
สุกาเลสุกาเลสเออ โอ้ย
น้องนาเอายัง
น้องน้องนุ่ยเอาหยังน้องนุ่ย
น้องเอายัง
เอาเรียกคนนี้กันไง
จักน้องบ่อยาก
เออ
อยากก็อยากก็ต้องกิน
อ้าว
เอานี่น้ำอีกอันหนึ่งเจ้าค่ะโอเค
บ่อยาก
น้องหิวแต่น้ำน้องได้น้ำน้องเข้าใจแล้ว
ผมมีโอเลี้ยงในรถขอยอยู่เด้อ
มีเป็ดสี่สองขวด
อาจ้าจ้าจ้าเออเออเอา
ฮะ เออ ป้าได้แก้วน้ำพร้อม
อันฉันฉันอยากได้แก้วน้ำ
อย่ามาวุ่นวาย
เอา
โอ
อีก้ชิ้นหนึ่งว่าสันฉันเลือก
ย
เก้าบาท เป็นป้ายเนี่ยค่ะผู้นี้เลยค่ะ
ปลูกใส่อันไหนช็อกโกแลตปลูก
โลตัสสวัสดีค่ะ ขอเชิญ
นี่ดิช็อก
โอ้ยนี่เด้ๆๆนี่เด้
พนักงานติดต่อ 313 ค่ะขอเชิญ
สีดำดำนี่ช็อกโกแลตหมดลูก
เออ
PC ติดต่อ 313 ค่ะ
เอาช็อกโกแลตนะคะแม่
รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัส
แก้วสีไหนคะ
สีชมพู
ขอบคุณค่ะ
โอ้
คุณแม่คุณยายก็บอกสีเขียว
ตอบยังบ่คิด
อ่ะเมียไงกันแล้วมีความรัก
โอ้ย
แม่อยากได้สีแดง แม่อยากได้สีแดงพะนะ
มันมีผู้บ่าวขายเนาะ
อืม
โอ้
คันผู้บ่าวขายเอาสองอันแม่นบ่
พี่ช่วยเอาเสื้อละแม่
เอาน้ำส้มคั้นด้วยแก้วหนึ่ง
ป๊าด
เติมน้ำส้มให้อยู่แล้วค่ะ
โอเหลือค่ะ โอเซค่ะ
เอาสี่คนคือสิได้แก้วเดียวคือดีแท้
ร้อยแปดสิบเก้าบาท
โอ้ยคือคือหลายแค่
โลตัสสวัสดีค่ะ ขอเชิญพนักงาน
แถมให้เบิดแล้วเนาะแม่
เอา
SRD
เนาะ
สื่อตั้งหลายขึ้นละ 189 หนึ่ง
ติดต่อ 301 ค่ะ ขอเชิญพนักงาน SRD ติดต่อ 301 ค่ะ
เป็นแต่ส่วนมาก
รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสขอบคุณค่ะ
ป๊าดแก้วงามแท้
โอ้ยคนไปน้ำให้พร้อม
ดูเขาเติมน้ำมาให้ด้วย
คนใส่น้ำส้มให้พร้อมแม่มาเก็บ
ยายยาย ยายหนุ่ยจะคือบ่เอาจักแก้วยายหนุ่ย
ฮะ
จะคือบ่เอาจักแก้ว
โอ้ยข่อยเอาไป
ซื้อไปให้ผัวแน่อัน
เออ โอ้ยลิงบ่กินตัว
เอ้า
หัวข่อยกินบ่เป็น
บันได้ บันได้อันนี้วันนี้เมีย
มันบ่แม่นของบริจาค
แถม
โอ้
ไม่จะที่ใส่ตื่มมันตัว
เขาบริ
แม่มิจะแม่เหรอสีใส่ตื้ม
น่ะ
ใส่แม่แม่ใส่ใส่เนี่ย
ค่ะ
ใส่แม่ใส่
ลาแม่ขอหลอดแน่แม่สิ
โอ้ย ขอหลอดเข้าอีก
เขาบ่ได้คือแก้วทุกคนเขาก็ขอหลอดกันนะขอบคุณค่ะ
บอกซื่อๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ร้านข่อยมากมากโกข่อยอยากซื้อไปร้านข่อย
เมาแน่แม่เมา
จ้าจ้าเดี๋ยวถือเลขเกิน
โอ้ยจ้าซื้อตัวใดมาบอกนะแม่
เอ็นอาเจ็ดอา
โอ้ยจ้าจ้า
โอ้ย
เจ็ดอาเจ็ดอา
ฉันบ่ถือเนี่ยเจ้าน้ำไผ่ ฉันบ่ถือเลยเอ้ายังมาอังอยู่นี่เลย
นี่เดียวเราที่ถือพวกนี้เลย
เอาบอกเขาจะเขียนหามันก็ไปเอา
โอ้ยมันเป็นสองสี่ศูนย์
สามสามเก่ามีบ่ สามเก่ามีบ่
เขาจุดถูกไปเหมือนเศร้านี่
โอ้ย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 
เมียน้ำเพิ่น
ประตูใส่มี
เอาอันนั้นมาให้แน่
สองสี่
จะดูมาถือให้แน่
นี่ประกาศสองศูนย์สี่
พี่เดชสี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่
คืนคืนน่ะ
ตรงที่
ติดกันเลยเนาะ
คือฟาวเท
ไอ้เมืองเนี่ยโอศูนย์หาปะเขาจะพอดเราเอาคือว่าแปลงข่อยเนี่ยเอา
บ่บ่รางวัลที่หนึ่งได้นี่
พี่เดชศูนย์หาแม่
ทีนี้สองศูนย์สี่พอดีอ้าย
เอาไหม
นี่แม่ศูนย์หาแม่
ใส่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 
นี่แม่
เออเออให้ข่อย
ศูนย์
โอ้ยพวกลูกคือเอาจอนสันหาศูนย์มีบ่
ซะอัน
นี่หาเจ็ด
โอ้ยเอาแม่พวกลูกหาเจ็ด
เออเอาแล้วหากิฟข่อยเอาจนข่อยทุกข์แล้วสี่ศูนย์หาไอ้สี่ศูนย์หามางามแข็งสองศูนย์สี่มีอีกบ่ศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่หกศูนย์สี่โอ้ยนี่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 ก็ได้อยู่
ทนายเนาะ
นี่ศูนย์สี่ก็ศูนย์สี่นี่
มาค่ะ
บ่อีกดิ
ไปเนี่ย
บ่ศูนย์สี่อีกดินี่แม่ศูนย์สี่
บอบอบอสมัครไปเนี่ย
จก จกเงินเห็นไหมอ้าวบ่จ่ายเงินเพิ่นติ
ฮะ
เอา
ก็จ่าย
ตำรวจนั่งหอดแคมเลยเว้ย
สี่ร้อยจ้า
ฮะ
สี่ร้อยค่ะ
ตำรวจนั่งหอดแคมเลย
จักใบนั่น
สี่ใบจ้า
จะเป็นเอาหลายอย่างนี้ซ้ำนี่อยู่ อีกสองร้อยจังเอาได้บ่เอา
จ้า ขอบคุณค่ะ
จกจกจกให้แน่สิจ่ายเงินเพิ่นนี่200นี่
เอามันมียี่นั่ง
ใช่เบิ่งเบิ่งสองร้อยสองร้อย
สามเก่ามีบ่
ไทย
สามเก่าไหมมีบ่
มันมาเด้อ
จกจกไปสองร้อยเออหั่นละอ่ะสองสองร้อยสองร้อยสองใบ
ถ้าสื่อของคนมันเกิดไม่ฝากเป็นขั้นเดียว
โอ้พี่น้องเพิ่งอันบ่ได้เอาไม้เซลฟี่มาสองใบสองใบ เอาเงินทอนน้ำเพื่อนไปมาบัดนี้
มือมือใจสิ
มือจ่ายครับมือจ่าย
มืออื่นมือรับ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ได้ของขวัญแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ขอบคุณ บาทนี้อัน เบิ่งเคลื่อนขืนรถข่อยพี่น้องเอ้ยตาลิตนรถฮะ
ฮะ
บ่แล้วเนาะนี่นี่เบิ่งพี่น้องบัดนี้คนขึ้นรถบัดป้าดมีแต่แบบ รถก็คันหน่อยๆมาขึ้นเออ
สู้ตายค่ะ บอกรถคุณอ่ะ สู้ตายบ่แม่นบอก
พุ่น มาย่ายมาขึ้นรถ
เฮ็ดเจ้าอื่นนั่นแพงแพงซื้อเลขกันซื้อไว้คักขนาด
โอ้ยลิตนรถกูได้บัตรลิตนรถเด้พี่น้อง โอ้ย โอ้ย โอเคบอสมาชิกเฮา
ครับผมเจ้า
ร้านใดบอกเด้อปลูกร้านใดบอกเด้อว่าหันใด
ทางตลาดทางตลาด
เอา
นี่เด้อนี่เด้อสิบบาทเด้อ
อืม
แล้วเห็นว่าจะมาไว้เด้ออั่นผู้จัดทำไม
ขอบคุณพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับพอกัน คลิปหน้าคลิปหน้าบาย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 สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้เบิ่งมือเบิ่งเช็คข่อยเสียวมือใดหวัดดีพี่น้อง
สวัสดีครับ ป้าดยายหน่วยมึงเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าหน่อยกระตกโตะโตะหล่มอีกเอาไปเดินทางต่อครับ
เอาคือบ่มีผู้